สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เก็บตกเล็กๆ น้อยๆ จากคอนเสิร์ต BORNPINK World Tour รอบ Final วันสุดท้ายที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ค่ะ เหล่าดารานักร้องนักแสดงไปกันเยอะมากๆ ยังกับการรวมตัวกันในงานประกาศรางวัลเลยนะคะ เพราะว่าสาวๆ เนี่ยก็มีเพื่อนเยอะนะคะ นี่ก็เป็นรายชื่อคนไปงานบางส่วน Baby Monster ก็ไปดูวงพี่สาวด้วยเหมือนกันค่ะ ชุดที่ลิซ่าใส่เต้นโซโล่เมื่อคืนนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นชุดปีกนางฟ้าระยิบระยับ เป็นเรซินบารัดตัว ราคาเงินไทยนะคะอยู่ที่ประมาณ 8,600 บาทค่ะ ใส่แล้วสวยจริงๆเวลาเต้นโซโล่นะคะ พูดถึงเรื่องโซโล่ลิซ่าเมื่อคืนนี้ก็คือยังประทับใจอยู่เลยค่ะ ดูกี่ครั้งก็ว้าวนะคะ ยิ่งเปลี่ยนเป็นชุดใหม่เรื่อยๆเนี่ย ยิ่งตื่นตาตื่นใจนะคะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีเต็มๆนะ ที่น้องได้โชว์เพลง Money ทำให้เรารู้สึกผูกพันนะคะ คอยลุ้นว่าชุดวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง challenge ท่อน Everyone Silent เนี่ยจะดังไหมจะเงียบไหม ต้องขอบคุณลิซ่าจริงๆที่ได้มอบความสุขให้กับพวกเรานะคะ ลิซ่าเนี่ยตั้งใจทำโชว์ได้ดีมากๆ แล้วมันไม่ง่ายเลย มันเหนื่อยมากทั้งเต้นทั้งร้องนะคะ แล้วเมื่อคืนนะคะ ไม่รู้ว่าร้องไห้เพราะว่าอะไร ไปอ่านป้ายป้ายหนึ่งจากแฟนคลับนะคะ เอามือปิดปากแล้วก็ร้องไห้ปล่อยโฮออกมาแบบนี้ แล้วข้อความคือไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรนะคะ อยากจะให้เจ้าของบทความนั้นเนี่ยออกมาบอกเล่าเรื่องราวจริงๆค่ะ น่าจะประทับใจน่าดูเลย เพราะว่ามันทัดใจลิซ่ามากจริงๆ ถึงกับปล่อยโฮออกมาแบบนี้ คงเป็นบทความให้กำลังใจแหละว่าจะ support หนูตลอดไปนะคะ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหน พวกเราก็จะอยู่กับหนูเสมอ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คอนเสิร์ตจบลงอย่างสวยงามและน่าประทับใจ สมมงเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งระดับโลก BLINK ทั่วโลกเนี่ยรวมตัวกันไปดูคอนเสิร์ตที่โซลใช่ไหมล่ะคะ ระหว่างที่ชมการแสดงค่ะทุกคน ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆภาพก็ตัด ไม่ใช่เป็นลมล้มตึงหรืออะไร อยู่ๆก็โดนปิดกั้นแบบนี้ เอาผ้ามาปิดกั้นแบบนี้เลยนะคะ ในภาพนี้นะคะ มีคนยืนบนเก้าอี้แล้วชูป้ายใหญ่ๆ เจ้าของภาพนะคะเล่าว่า ฉันมองเห็นเวทีไม่ชัดเลย เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบนี้ ถึงจะมีคนดุแล้วนะว่าให้เอาลง แต่พวกเขาก็ยังยืนอยู่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นคนจีนนะคะ เพราะว่ามีคนจีนจำนวนมากที่วิ่งเข้ามาอยู่ข้างหน้าฉัน โดยเฉพาะช่วงท้ายคอนเสิร์ตค่ะ เป็นพฤติกรรมที่แย่มากนะทุกคน ไม่ว่าจะชูป้ายอะไรก็แล้วแต่ ป้ายเชียร์อะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ไม่สมควรที่จะทำแบบนี้ เพราะว่ามันไปบังคนอื่นเขานะคะ แล้วยิ่งไปยืนบนเก้าอี้แบบนี้เนี่ย ยิ่งรับไม่ได้เข้าไปใหญ่ เหตุการณ์แบบนี้คุ้นมาก เพราะว่าที่ไทยเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน ในตอนราชมังคลานะทุกคน ไปเกาหลีก็ยังเจออีก เห็นแล้วสงสารคนข้างหลังจริงๆ กว่าจะกดบัตรได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลย เขาก็อยากจะเห็นสาวๆชัดๆ แล้วยิ่งเป็นคอนเสิร์ตคอนสุดท้ายที่จะต้องเก็บความประทับใจแล้ว มันยังน่าประทับใจอยู่ไหมล่ะนะ แบบนี้เนี่ย ไปเจออะไรแบบนี้คือแบบน่าสงสารมากๆ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ